ก็เดินลงไปบริเวณชั้นใต้ดินนะครับนะครับคอยดูแลท่านอยู่นะครับ
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أرحم الراحمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي.
เสรีประชาธิปไตยขึ้น เกิดการเบ่งบานของประชาธิปไตย ที่เราเรียกกันว่า Spring of Democracy of Thailand สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานั้น ไม่ได้สูญเปล่า เมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว พร้อมทั้งญาติมิตรของเรา
รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระผมมีความ ปิติยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมใน งานวันนี้ ที่ระลึก สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งหากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้กรุณา ย้อน ระลึกกลับไปถึงเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว เป็นภาพ ประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึง พลังของ พี่น้องประชาชนและนิสิตนักศึกษา สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคภราดรภาพของ พี่น้องประชาชนชาวไทยอย่างเท่าเทียมกันเจริญเติบโตยิ่งขึ้นให้มากมายในสังคมไทย ดังนั้นช่วงนี้สังคมของเราจึงกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านสู่การเมืองในอีกมิติหนึ่ง กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพวกเราทุกคน จะได้ร่วมกันปฏิรูปประเทศไทย ร่วมพัฒนาประชาธิปไตย